สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นการทำนายดวงตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นะคะ เรามาดูเนาะในตำแหน่งของเจ้าชะตา คือตอนนี้เหมือนกับว่า เจ้าชะตาเนี่ยมีความคิดไตร่ตรองคิดถึง ผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะคิดในหัวคิดแต่เรื่องเงินอะ คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ อาจจะคิดถึงเจ้าชะตาอาจจะคิดถึงผู้หญิงคนนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้เราต้องคิดถึง หรืออยากได้หรืออะไรแบบเนี้ยนะกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่มีลักษณะแบบว่าในหัวมีแต่เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินประมาณนั้นนะคะ สมมติว่าถ้าแบบว่าตอนนี้กำลังแบบง้อกันงอนกันอะไรเงี้ยจะต้องมาง้อกันนะ ไม่ได้หายไปไหนนานนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็มาง้อกันนั่นแหละ ถ้าสมมติโกรธกันอยู่นะ ถ้าใครมีแฟนแล้วนะคะ ในตำแหน่งงานคุณอาจจะปวดหลังนะ ปวดสะบักปวดไหล่อะไรเงี้ย ตำแหน่งงานอ่ะ อาจจะมีความตึงเครียด อาจจะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องงานนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นปัญหาใหญ่ที่เข้ามาในเรื่องงานนะ เรามาดูในตำแหน่ง ก่อนหน้านี้ก็คือพื้นฐานดวงนะ คุณลองไปขอพรพระ คุณอาจจะได้ คุณมีสิทธิ์ได้ เพราะว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นฐานดวงคุณดี พื้นฐานดวงคุณดี คุณมี เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณขออะไร คุณอธิษฐานใด คุณได้นะ ในช่วงนี้นะคะ ดี ช่วงนี้ดีเลยนะคะ ลองไปขออะไร อธิษฐานอะไร ไปบนอะไรอ่ะ ไปทำได้เลยนะคะ คุณจะได้นะ ในความคิดของคุณเนี่ย คุณกำลังคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องงาน คืองานเยอะมาก เหนื่อยมาก ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพ คือคุณกำลังคิดว่า คือฉันปวดไปหมดเลย ฉันเจ็บ ฉันปวด ฉันเหมือนโดนแทงข้างหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือคุณคิดนะ แต่ สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะเป็นยังไง หรือว่างานที่คุณทำเนี่ยมันจะดีไหม ฉันเหนื่อยขนาดนี้อะไรเงี้ย คือมันจะมีคำพูดคำจาหรือว่าคำโดนตำหนิหน่อยนึง ทำให้แบบเหมือนบั่นทอน ความรู้สึกเราอะนะ แต่ว่าถามว่าสำเร็จไหม อาจจะโดนว่าโดนตำหนิแต่สำเร็จ คุณจะสำเร็จแล้วก็คุณก็จะมีแบบว่า เมื่อคุณเหนื่อยกับงานแล้วเนาะ คุณกลับไปบ้านอ่ะ คุณจะมีความสุขกับการที่อยู่กับครอบครัว มีความสุขกับการที่อยู่กับคนที่เรารัก กับลูกๆ กับสามี กับภรรยาอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้น ทางบ้านคุณเนี่ย สมมติว่าคุณทำอาชีพเสริม หรือว่าบ้านของคุณเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไร ช่วงนี้จะทำให้คุณน่ะ เรียกว่าได้กำไร ทำแล้วได้เงินได้ทองนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรค้าขายดีมีกำไรหมดเลย นะ ถ้าทำที่บ้านนะ ถ้ามีธุรกิจอะไรที่บ้าน ใครอยากจะเปิดคิดจะเปิดอะไรที่บ้านทำเลยนะคะ คุณได้กำไรแน่นอนนะ ความฝันคุณให้โชคนะ ช่วงนี้ถ้าคุณฝันอะไรอย่างเงี้ย ฝันนั้นจะให้โชค ลองเอาความฝันคุณไป ลองเสี่ยงดูนะคะ ไปเสี่ยงดู ฝันเห็นงูอะไรอย่างเงี้ยไปดูซิว่าเลขอะไร ฝันเห็นเงิน ฝันเห็นทอง มาดูซิว่าเลขอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะได้โชคนะคะ ตำแหน่ง คือให้ระวังตำแหน่งของคุณแม่นะ คุณแม่เนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร เจ็บตา คุณแม่อาจจะอึดอัด คุณแม่อาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะคะ ก็ให้ระวังสุขภาพของคุณแม่นะ เรามาดูในตำแหน่งของคนรัก คือตำแหน่งของคนรัก คนรักของคุณเนี่ยจะต้องได้งานใหม่แน่ งานใหม่อันนี้อาจจะเป็นงานที่แบบคนรักของคุณไม่เคยเจอ ไม่เคยทำ นะคะ เพราะว่าได้ไพ่แบบ งานทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คือตำแหน่งของคนรักนะ บางคนที่ตกงานอยู่จะได้งานใหม่ ใครที่ได้งานอยู่แล้วจะได้งานเพิ่ม จะได้งานที่แบบท้าทายไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ได้แน่ๆเลย เรามาดูวันที่ดีกันนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุล โดยครูจะพูดเป็นวันที่แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะเริ่มกันในการทำนายตั้งแต่วันที่ 12 ตุลา 12 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันที่ 12 13 ไม่ค่อยดีนะ คุณลังเล คุณกังวลใจ คุณคิดมากนะคะ 14 15 ก็เช่นกัน ให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง รวมถึงโทรศัพท์ของคุณเนี่ย มันอาจจะติดต่อไม่ได้ อาจจะพัง หรืออาจจะ มีปัญหานะ 15 16 15 16 อันเนี้ยคุณ อาจจะมีความฝัน อาจจะมีความคิดอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าดีนะ เป็นความคิดที่ดี เป็นความฝันที่ดี ลองถ้าสมมติว่าวันนี้นะที่บอกไปเนี่ย แล้วแบบฝันดี ก็ลองมาเสี่ยงโชคได้ด้วยนะคะ วันที่เท่าไหร่ละ 12 13 14 15 16 17 18 19 ไม่ดี 18 19 ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าโดนแทงข้างหลังก็ได้ด้วย โดนแทงจนฉันตายไปเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ อะไรประมาณนั้น หรือไม่ถ้าสุขภาพหมายถึงปวดหลัง ปวดเอว ปวดแบบร้าว ปวดแบบระบม อยากจะพักผ่อนอะไรเลยเนี่ยนะคะ อันนี้เท่าไหร่นะจำวันไม่ได้ละ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 20 21คุณจะค้าขายดีมีกำไรนะคุณทำอะไรอยากทำอะไรรีบทำนะคะ20 21 22 23จะโดนตำหนิ ว่าร้ายโดนนินทานะแล้วก็24 25 26คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตของครอบครัวคุณจะมีความสุขในชีวิตครอบครัวแหละประมาณนั้น นะคะเรามาดูเลขหน้าไพ่กันเลขหน้าไพ่นะ1 1 1 1 7 1แล้วก็18 10นะคะสี เอาสีนี้ละกันนะสีแดงสีเขียวสีขาว แดงเขียวขาวนะคะเป็นสีนำโชคสำหรับคนที่เกิดราศีตุลจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เกิดราศีตุลนะคะประจำวันที่12พฤศจิกาจนถึงวันที่26พฤศจิกายน2563นะคะ